สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะมาอัปเดตฝนช่วงบ่ายของวันนี้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้กี้ก็อาการแพ้ท้องดีขึ้นจะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆบ่อยๆนะคะไปรับชมรับฟังกันเลยกลุ่มฝนภาคเหนืออยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านภาคอีสานอยู่ที่เลยชัยภูมิหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษโคราชและอุบลราชธานีค่ะก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าบึงกาฬตกหนักมากนะคะระมัดระวังกันด้วยภาคกลางนะคะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและนครนายกภาคตะวันออกอยู่ที่ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดและสระแก้วภาคใต้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ตกหรือไม่ตกอย่างไรมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกันได้บางพื้นที่ยังมีอยู่ไหมพื้นที่ที่ฝนไปไม่ถึงเลยยังไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วมาคอมเมนต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวกี้จะพยายามเช็คให้นะสำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย